เอาละครับตอนเย็นวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดู เข้าไปให้อาหารเป็ดไก่นะครับข้างในก็ได้เห็น แม่เป็ดฟักลูกลูกเป็ดออกมาแล้วนะครับแต่อยู่ข้างบนนั้นนะครับแต่อาหารยังให้ไม่เสร็จนะครับ ดีใจครับวันนี้ได้ลูกเป็ดเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ไก่ไข่ก็ให้อาหารเสร็จเรียบร้อย แต่เหลือไก่บ้านยังไม่เสร็จ นี่ครับ บางทีก็โยนกับพื้นให้กินแบบนี้บ้างนะครับเพราะว่า ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว นี่ครับแบบนี้เลย แล้วก็ให้ด้านหลังด้วย ด้านหลังก็ยังให้อยู่แต่อาหารก็ยังอยู่นะครับ อาหารยังอยู่บนนี้นะครับ มีแม่เป็ดตัวนี้ฟักลูกออกมาแล้ว แต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้แม่เป็ดมาไข่ทีหลัง อ่าแม่เป็ดเพิ่งออกไปนะครับได้กี่ฟอง ตรงนี้แปดฟองนะครับ อ่ะแปดฟอง ยังไม่ฟัก แต่ตรงนี้ฟักแล้วนะครับ โอ้อาหารหมดเมื่อกี้ให้อาหารไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนได้ลูกเป็ดกี่ตัว โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้นี่ อีกแล้ว นี่ครับ เหยียบตายไปตัวหนึ่ง โอ้น่าเสียดาย หนึ่งสองสาม สี่ แปด แปดตัวจะมีไข่เหลือไหม ไข่ยังเหลืออยู่ฟองหนึ่ง ลูกตายตัวหนึ่งโอ้เสียดายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาอาหารมาให้อีกนะ แม่ไก่ก็ให้เหมือนกัน อ่ะอีนี่โอ้ตรงนั้นตัวนั้นมากกแล้วอีกแล้วโอ้เยอะอีกแล้ว อ่า หมูเสียดายมากเลย ตัวยังนุ่มๆอยู่เลย โดนเหยียบนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังเหลืออยู่ตั้งแปดตัว อ่ะปล่อยไว้ ส่วนลูกเป็ดเอาไปฝัง โอเค ตรงนี้ก็มาไข่อีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปให้อาหารก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ตามปลาแบบนั้นก็ให้เหมือนกันนะครับ เหลือไว้นิดหน่อยเอาไว้ให้ไก่ไข่หน้าบ้าน ยังเหลือไข่อยู่ฟองหนึ่งไม่รู้จะเสียหรือเปล่า อ่ะส่วนตัวนี้เราไปฝังเหมือนเดิม รอดูพรุ่งนี้นะครับ ว่าเขาจะพาลูกลงหรือเปล่า ไข่ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปเช็คทีหลังแล้วกันตอนที่แม่ไก่แม่เป็ดมาลงแล้วนะครับ อ่ะไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปให้ ลูกไก่ไข่ในรังอนุบาลต่อนะครับ ดินแห้งแบบนี้แล้วก็กินกับพื้นได้นะครับให้เขากินกับพื้นนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แต่เลี้ยงไก่เพลินๆไปก่อนนะครับ ส่วนรายได้ก็ต้องไปรับจ้างอย่างอื่นด้วยนะครับข้างนอกช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่มีรายได้จากการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เราก็ ต้องออกไปหารับจ้างอย่างอื่นด้วยนะครับปกติผมก็จะทำแบบนั้นนะครับ บางตัวยังอยู่ข้างนอก ก็โยนปลายข้าวให้กินอยู่ด้านนอกนะครับตรงไหนที่หญ้าเยอะๆก็โยนให้กินนะครับหญ้ามันจะได้เละ แล้วเขาก็กินหญ้าด้วยนะครับจิกหญ้าจิกอะไรไปด้วยนะครับ นี่ครับ ปลายข้าวยังอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปให้อาหารไก่ไข่ในในรังอนุบาลหน้าบ้านนะครับ นี่ครับเวลาไม่บำรุงก็ดูหน้าเขาสิครับ หน้าเขาก็จะไม่ค่อยสดนะครับหน้าจะออกขาวๆนะครับ ไม่ไก่ทุกตัวก็คือไม่ได้บำรุงนะครับให้เขา อยากไข่ก็ไข่ไปเลยตามธรรมชาตินะครับ แต่ก็ลงไข่เหมือนกันแต่ว่าไข่ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ไม่แย่งกันไข่แล้ว ทุกรังอีกแล้ว แต่ก็ปล่อยให้เลี้ยงเองลูกก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่บางตัวก็เพิ่งมา นี่ครับบางตัวก็เพิ่งมาแบบนี้ครับ ไก่สี่ห้าตัวก็ประมาณครึ่งแก้วพอ ผสมเพิ่มไปกับหญ้าสามชนิดที่ให้ประจำนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นขนมแม่ที่ทอดแล้วกับ ที่ยังไม่ทอดนะครับ บางวันก็ ช่วยแม่ส่งขนมด้วยเหมือนกัน <laughs> แก้เหงาไป อ่ะผสมเพิ่ม โอเคครับ ไปเลย ใครๆเอาขนมมาให้กินก็กินไม่ค่อยเป็นนะครับ นี่ต้องคอยบีบให้แบบนี้ครับ นี่ก็เริ่มโตแล้วนะครับแต่เหลือตัวนี้ ได้ตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้เยอะมากกว่านะครับ ตัวผู้หลายตัวนะเนี่ย แต่ที่เล็กกว่ากันเพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เอาลงมาก่อนลงมาที่หลังนี้ครับ ตัวผู้ก็สังเกตดูที่ขาครับขาใหญ่ๆตัวผู้แน่นอนเลย สองสามตัวสี่ตัว หรืออาจจะห้าตัวนะเนี่ย นี่ครับดูขนมนี่ครับเคี่ยวออกหมดเลย กินไม่เป็น เดี๋ยวรอให้ตัวใหญ่กว่านี้แล้วค่อยลงเข้าไปในเล้าใหญ่นะครับในเล้าที่ให้ไก่ไข่อยู่นะครับเอาไว้รวมกันกับตัวใหญ่เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ด้วยการเข้าไปในเล้าให้อาหารไก่แล้วก็เจอลูกเป็ดฟักมาใหม่นะครับดีใจด้วยนิดๆ <laughs> แล้วก็ทุกข์ใจนิดๆในเรื่องของอาหารนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้กินไม่ได้ให้เขากินเต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เอ่อเพราะว่าถึงจะ ทำให้เขาโตเร็ว เราก็ไม่มีที่ขายเพราะฉะนั้นเราก็ เลี้ยงแบบชะลอแบบนี้ครับเลี้ยงไปเรื่อยๆไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายนะครับเอาแค่ให้รอดพอนะครับ อ่ะวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับเย็นนี้สวัสดีครับ